เฮ้ยสีทองมา
โอ้พี่อันนี้ประมาณ
ไปตาบอดตาบอด
ให้จบเลยอันนั้นให้จบเลย
ตาบอด
พอกันแล้วพอกันแล้วเอาหล่อเท่นะ
สวยสวยสวย
เร็วเร็ว
โดนทีเดียวตายโดนทีเดียวตาย
ระวังตายนะระวังตายนะ
ตาตันแล้ว ตาตันอีก
เยี่ยมครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องJorJoy Channel วันนี้เรามาเล่นเกม Homesweethome Survive กันนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะใกล้ถึงวันแข่งแล้วต้องมา warm มือซะหน่อยหลังจากที่ไม่เล่นมานานเลย มาละมาละมาละ
จอยต้องเป็นผีก่อน
มาพี่จอยเขาตกลงกันเลยพี่มา
พี่เป็นคนสร้างห้อง ไม่งั้นพี่จะเตะทุกคนออกจากห้องให้พี่เป็นผี
มันมืดชิบหายเอาไป
จอยรู้จักคำว่าประชาธิปไตยเปล่าพี่
มาถึงคูณ5เลยแล้วกัน มา เหล็กไหลล้วนเลย5หม้อแรกมา40หม้อมันก็ต้องได้ของดีๆบ้างหรือว่าขนาดพี่อังเปิดไปที่เดียวยังได้เลย ขออีกรอบนึง เฮ้ยสีทองมา ช่วยได้สกินนิพาสีทอง อ้ายโคตรน่ารักเลย
เขาอยู่
โอ้แม่งอยู่สาดโดน
โอ้ใครสแปมใครสปอนของดีมาก
จอยเอง
บอกเลยว่าทีมนี้
ไม่กดไม่โดนเลยว่ะทุกคน
ยัง
お前はもう死んでいる。何？
ไปเทรด
อย่าอธิบายน้อง
หลงให้ผมโดนดิ
เอวยางอยู่ตรงเสือ
โอเคโอเค
รู้ใช่ไหมเสืออยู่ตรงไหน
ผมว่ายังว่ะ
ใครโดนไล่มานั่นน่ะ
เดี๋ยวผมดูนี่ โอ้พี่อันนี้ประมาณ
ไปตาบอดตาบอดไปเคไป
Hello there.
ให้จบเลยอันนั้นให้จบเลย
ตาบอด
พอกันแล้วพอกันแล้วเอาหล่อเท่นะ
สวยสวยสวย
เร็วเร็วไอ้สองคนนั้นสุดเร็วเร็ว
ไปครับสวย
Nope. Nope.
ยัง พี่ยังมี
ไหวแค่เยี่ยวมาแล้วไหวแค่เยี่ยวมาแล้ว
พี่ยังพี่
Come here.
อ้าวพี่ยังพี่ช่วยด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ย
เอาเวียเลย
ชีวิตมันดื้อเกิน
ไม่เข้างาน ไอ้ไม้ชีวิตแรกเดี๋ยวกูไปชุบไหมกูเลือดเต็ม
7 นาที
พี่อยากเขาดื้อเกิน
พี่จอยอยู่ไหน
ไม่ได้แดก
ไปสวยเขามานะเขามานะ
ช่วยด้วยโอเคช่วยด้วยล้างกู
หน้าไม่ขาวหน้าไม่ขาวแถมไล่พี่จอยเพิ่มอ่ะพี่จอยวิ่งสวนออกมาผมไม่ยันทันปะวะไม่ทันพี่ วิ่งยาวเลยพี่
พี่ไม่วิ่งพี่จะปั๊มยา ตาบอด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 เกลเขาตาบอด
ตายยากตายเย็นจังวะตัวเนี้ย
ก็มาดิเกลยังไปเล่นกับเขาอีกเหรอ
ไปปั๊มของ
เกลเขาตามพี่
ชิบหายแล้ว
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
พี่วิ่งลงมาข้างล่างทันปะวิ่งถึงปะ
ถึง เชี่ยตาไม่บอดด้วย
ไป
เร็ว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 
ไหนวะ
อายาโอ้โหเหี้ยถ่ายรูปโดนอ่ะ
มา
ไอเคโดนไล่ไอเคโดนไล่
โดนทีเดียวตายโดนทีเดียวตาย
ระวังตายนะระวังตายนะ
เอ้ย เอ้ย
ไอ้ไหมไอ้ไหมมึงไอ้ไหม
เฮ้ยพี่ยังใกล้ตายแล้วนี่เหมือนพี่ยังกลัว
ใช่ใช่ เอาว่ะ เอาว่ะ
พี่ยังหนี
เทมาไม่ได้ตีบัตรฮุกเข้าข้างรถ
สวยสวยมากสวยมาก
เอาเรื่องจัดจัด
แม่งเอ๋ยไม่ควรไล่เกลก่อนคนแรกแบบจริงจัง
เจอโค้ดไลน์เทอร์บัคเกิล
ตายพี่ยังเมื่อกี้
ทำไมพอพี่เป็นแม่งทีมเวิร์กดีจังวะ
ขอไม่ไหวคนหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บเร็วตาย
ไม่ไหวตรงนี้พี่ไม่ไหวตรงนี้
นี่ไง อุ้ยเขาล้างว่ะ สตาร์ทแล้ว สตาร์ทอีก อ๋อเขาใช้ตีเปิดโล่เปิดโล่ สตาร์ทอีกสตาร์ทอีก เขาจะเอากูตายแล้วตอนที่บอก stun แล้วคือตะกี้คือแบบสุดมากอะเอาตาย
ไอ้เหี้ยปุกปักปุกปักปุกปัก
พวกคุณแค้นอะไรผมเนี่ย
คือไอชุดตะเกียคือแบบสะเทือนใจอะบอกเลย
คือแม่งชุดเดียวเมื่อกี้ แม่งเหลืออยู่ 20% น่ะเลือดอะ ชุดเดียวอะ
หัวโยกรัว
แม่งเลย
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ